สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปทำสังฆทานกันดีกว่า ป่าร่วมบุญกัน
ขณะนี้อาจารย์อยู่ที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมจ้ามากราบไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงคิดถึงหลวงพ่อ คิดถึงหลวงพ่อวัดไร่ขิงมากๆเลยนะคะ บารมีท่านคุ้มครองเราคุ้มครองประเทศนะคะเป็น
อาคันเตยะตะ
บารมีองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็จะมาถวายสังฆทานด้วยแต่ไปไหว้หลวงพ่อก่อนนะคะ
มาจา ปานังเตอายุวันโนสุขัง มาลังเตตังภารังภาสุขิตังเวโรหาโภตกาต ทุกโยมชุดนี้
คนมากราบไหว้หลวงพ่อกันเยอะ ความศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆ
นะโมตัสสะ
ช่วงนี้ ขอประชาสัมพันธ์บอกบุญทุกคน ที่เดินทาง
ไปค่ะ
ทุกโยมตั้งใจสวดมหาคาถา เยถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติ สาคารังเทวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังสุขังเอวะมณิโชติยะโสปุเรนตุสัพพปา จันโทปนะระโสยะ
เห็นคลิปนี้สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงได้นะคะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์เป็นบารมีคู่บ้านคู่เมืองนะคะแอร์เชื่อว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง
จง
ก็เป็นหนึ่งใน
โอ
หลวงพ่อที่คอยคุ้มครองประเทศเราอยู่นะคะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆประการนะคะ สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้นะคะพิมพ์ว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ
ภาลังเตมหาจารังภาสุติตาเวโรหาโภตถาจโน
อ่า แล้วเราก็เดิน
นะโมภาสุติตาเวตนาสาเทวาสุขี ลาเวทุพารังปรังปัสสาปเจตา โยมตั้งใจพิจารณา
อ่าที่วัดไร่ขิงก็จะมี
ยะ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะตอนนี้วัดต่างๆสถานที่ต่างๆก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเป็น ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะทุกวัดก็จะต้องมีนะคะ เกือบทุกวัดเลยนะคะที่ไปเนาะ อันนี้ของวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะศักดิ์สิทธิ์มากเลยมีคนมาขอโชคขอทรัพย์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อ่าในตำนาน
อาจารย์หันหน้ามาหน่อยอาจารย์หันหน้ามาหน่อย ถ้าท่านไหนชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์สิงห์กับแอดด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์สิงห์กับแอดจะพา
ถูกต้องครับ
เอฟ ซี ไป
ไหว้สถานที่ต่างๆเร็วๆนี้
ไปสถานที่ต่างๆทั่วไทย
เร็วๆนี้ครับผมอ่า
เร็วๆนี้จะขึ้นภาคเหนือ
ถูกต้องครับนะ
แล้วเราเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
และจะมีคลิปดีๆแบบนี้อีก
ครับผมนะมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต สังฆทานานิ ติจีวรานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ติจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน ผ้าไตรจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับเครื่องสังฆทาน ผ้าไตรจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่คุณบิดามารดา ตลอดกาลนานเทอญสาธุเชิญคุณโยมลุกขึ้นมาถวายได้เลยครับ